สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมรถประจำตำแหน่งนะครับ เจ้า Triton ของผมเองนะครับ เห็นหลายท่านสอบถามมาว่าทำอะไรไปบ้าง ตกแต่งอะไรไปบ้างอัปเดตหน่อยนะครับ ว่าทำไปถึงไหนแล้วซ่อมแต่งไปถึงไหนแล้วซ่อมวะชาน <laughs> ยังไม่ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ <laughs> นะว่าจัดของแต่งมีอะไรกันบ้างนะครับ มีของแต่งอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ พร้อมนี่ครับเจ้า Triton ของผมตอนนี้ก็ เหมือนกับลงตัวสุดๆแล้วนะ ตอนนี้ไม่อยากทำอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ลุยได้ปกติแล้วนะ มาดูอันอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ใส่ กันชนหน้านะครับยังเหมือนเดิมเป็นไอรอนแมนอยู่นะครับ แล้วก็ winch ใช้เป็น winch 12,000 ปอนด์นะครับ เป็นของ Top Speed นะครับนี่นะฮะ Top Speed ก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นแบรนด์ที่ไม่ได้เวอร์หรูอลังการอะไรมากมาย แต่ว่าก็ใช้งานได้ดี แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับ คือผมที่กลุ่มผมเล่นก็คือว่าเน้นคือใช้ หาอะไหล่ง่ายนะครับ หาอะไหล่ง่ายนะครับ แล้วก็กรองก็จะเป็น H&R หรืออะไรนี่แหละนะครับ เป็นของ กรองอากาศนะครับ แล้วก็มี snorkel นะครับ snorkel ตัวนี้ก็เป็นของ TJM นะฮะ สปอตไลท์จีนแดงนะครับ จีนแดง ไม่มีอะไรเยอะนะครับ โป่ง คันนี้โป่งก็จะเป็นโป่ง ออกมา 4 นิ้วนะครับ 4 นิ้วไม่มีหมุดนะอาจจะเรียบๆผมชอบเรียบๆอย่างนี้นะครับ ยางเปลี่ยนเป็นคูเปอร์นะครับคูเปอร์ ก่อนหน้านี้จะเป็นจีตินะครับจีติพอจีติแล้วผมใช้สักพักหนึ่งมัน มีลูกค้ามาถามซื้อนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำรีวิวระยะยาวว่าเป็นยังไงลูกค้าถามซื้อผมก็ขายชุดนั้นเลย <laughs> ผมก็มาได้ตัวนี้นะครับ ได้คูเปอร์มาเพราะอยู่ใน revo ชุดนี้จะอยู่ใน revo ของคันสีแดงนะครับ ที่ว่าไปบินอยู่ทะเลทรายนะครับ ที่ว่า ขึ้นเนินแล้วเหาะไปเลยนะครับพอดีเขาเบื่อเขาอยากเปลี่ยนผมก็เลยซื้อต่อเข้ามานะก็ได้เป็นชุดนี้มาเลยนะครับ ก็ยางคูเปอร์ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 26575 R16 นะครับ ก็ ติดอยู่นะได้ทุบซุ้มนะครับ บางท่านสอบถามมาว่าใส่ยางแล้วตัวไหนไม่ติดนะครับ ก็ 265 60 ไม่ติดนะครับ แต่ค่า 75 เนี่ยเหมือนตัวนี้ 75 เนี่ย ผมต้องทุบตัวนี้เข้าไป ทุบนิดนึงนะครับ ทุบนิดนึงมีตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ ทุบเข้าไปเลย เพราะว่ามันติดนี่เนี่ยอย่างตัวเก่าเห็นไหมมันเป็นรอยฉีกเลยนะฮะ เวลาจำอันนี้ยังฉีกนะ ฉีกติดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผม รอช่างที่อู่ว่างนะครับ พอดีตอนนี้งานแน่นจะปาดนี่เลยนะครับ ปาดนี่ออกนะครับ ปาดตัวแก้มเนี่ย ไอตัวแก้มเนี่ยปาดออกเลยนะครับ ไม่เสียดายนะ save ไว้นะครับ ไม่งั้นเรายางเราฉีกนะครับ เวลาจ้ำเวลานะครับเวลาช่วงงัดช่วงอะไรเนาะปาดท่อนนี้ออกหมดเลย นะครับเป็นเทคนิคการแต่งคันนี้ยก 2 นิ้วนะครับ ชุดเดิมสปริงเดิมตอนนั้นจะเป็น TJM ตัวสีเทาๆ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ TJM รองรับตัวกันชนแล้วก็วินนะครับ ก็ทำให้สูงขึ้นมากว่าเดิม 2 นิ้วเศษนะครับ 2 นิ้วครึ่งเลยแหละนะ นี่นะครับ อัปเดตนะ อัปเดตคันนี้รถประจำตำแหน่งนะครับ รถถ่ายทำ <laughs> นะส่วนด้านอกล่างนะครับ ใช้เป็นของ ไอรอนแมนนะครับไอรอนแมนอันนี้หนาผมแนะนำเลยนะ สำหรับสาย Triton นะครับ หรือทุกยี่ห้อแหละนะครับที่ใช้อยู่จะเป็นไอรอนแมนอันนี้ผมแบกกัน 2 คนนะ แบกยกใส่นะครับ ตอนยกลงขนส่งลงมาก็ 2 คนนะหนักมากนะครับ แล้วก็ลากยาวไปเลย ไปจนถึง กลางนะครับ ถึงท่อนกลางก็จะเป็นไอรอนแมนจะมี 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็อย่างคลิปที่แล้วที่ผมทำก็คือเป็น DIY ตัวถาดกัน เพราะของไอรอนแมนเนี่ยมันไม่ถึงเกียร์ slow ครับ ผมก็ต้องไป modify ถาดกันเกียร์ slow อีกทีหนึ่งเนาะตัวโช้คอัพใช้ของ Profender นะครับ Profender แล้วก็ปีกนกยก 2 ก็เป็นของ Profender นะฮะ ตัวนี้ยก 2 พอดีนะ มันไม่เค้นเพลาเกินไปเพลาขับ มันไม่ค่อยเอียงลาดเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ นะ หรือเอียงปะเดี๋ยวเปิดไฟดูก่อน อ๋อไม่เท่าไหร่นะครับ ไม่เท่าไหร่ไม่องศาไม่เยอะมากนะครับ องศาไม่เยอะมากก็ยัง คงความนิ่มนุ่มนวลอยู่นะครับ เวลาวิ่งใช้งานปกติถนนดำก็ยังนิ่มนุ่มนวลอยู่นะครับ ยุบยืดได้ปกติดีนะครับตัวนี้ก็เป็น Profender Mono นะครับโช้คอัพเป็น mono ไม่มีการปรับอะไรเลยนะครับ เป็น mono แต่ข้างหลังผมจะใช้เป็น เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ โช้คอัพด้านหลังผมจะใช้เป็น mono piggyback นะครับ มี sub tank นะครับนี่เปิดไฟให้นี่นะฮะอึ๊บมองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะเป็น sub tank นะอึ๊บนี่ นะ ปรับ8นะครับ ตัวนี้จะเป็น sub tank ปรับ8นะ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรครับตัวหลังนี่ผม บางที ผมยกเต็นท์นะครับ อย่าลืมว่าคันนี้ผมใส่เต็นท์หลังคา ชุดเต็นท์หลังคาผมอยู่นู่นนะครับผมถอดออก มีคอกมีเต็นท์หลังคา มี awning มี fog มีอะไรครับมันหนักนะพอหนักปั๊บผมก็ปรับให้มันแข็งขึ้นได้นะครับ มันข้างหลังนี่ มันดิ้นได้นะครับ มันดิ้นได้เราน้ำหนักเราก็ปรับมันแข็งถ้าตีเปล่าเราก็ปรับให้มันอ่อนอะไรเงี้ยแต่ข้างหน้ามันรับหนักตายตัวก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่ซีเรียสเรื่องการปรับน้ำหนักนะครับ ไม่ต้องไปหมุนปิดก็แก้ข้างหน้าผมไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่นะมันลงตัวของมันอยู่แล้วนะครับ หรือท่านใดชอบที่มี sub tank ก็ใส่ได้นะไม่มีปัญหาปรับบางทีอยากได้แข็งแล้วก็ปรับแข็งอยากซิ่งหน่อยนะซิ่งเสียบโครงเสียบโค้งก็ปรับให้มันแข็งขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าลงตัวแล้วนะครับ ความสูง ถือว่าโอเคเลยนะ ตอนนี้ บันไดก็เป็นบันไดข้ามเป็นบันไดเหล็กทั่วไปนะครับส่วนกันชนท้ายมาดูต่อนะยางไปแล้วเนาะกันชนท้ายก็จะเป็นของ Iron Man นะครับ Iron Man เหมือนเดิมนะฮะ รองรับทำไมผมใช้ Iron Man เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ นะผมบอกตรงๆนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวGT Premium เหรอ เขาจำไม่ผิดนะครับตัวท็อปสุดสมัยรุ่นแรกที่เปิดตัวแรกๆก็คือตัวท็อปสุดเลยนะครับ4แล้วระบบเรดาร์อะไรมันรองรับหมดเลยนะครับของ Iron Man นี่ก็ถือว่าโอเคเลยแหละโอเคเลยแหละนะครับแข็งนะครับลากพ่วงได้สบายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เขาจะแถมบอลเป็นบอลมานะฮะ ตัวท้ายเขาเนี่ย ไอ้ตัวนี้แต่ผมเปลี่ยนเป็นปากนกแก้วนะครับเพราะว่าอะไรผมเวลามันง่ายดีนะครับมันล็อกเชือกล็อกอะไรมันไม่หลุดนะถ้าเป็นบอลมันก็ต้องมา หาล็อกอะไรอีกเวลาผมไม่ค่อยได้ลากพ่วงเท่าไหร่นะครับผมจะใช้ตัวนี้ในการลากจูงมากกว่านะครับแล้วก็โอเมก้าเป็นของทั่วไปนะโอเมก้าเป็นของทั่วไปก็ของไม่กี่บาทนะครับใช้งานได้ปกติไม่เน้นสวยงามเน้นใช้งานนะสำหรับผมนะครับท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะครับก็จะรู้ว่า ผมไม่ค่อยเน้นสวยงามเท่าไหร่เน้นใช้งานจริงๆนะฮะ ลุยนะครับซื้อมาแพงใช้มันคุ้มนะครับคาดท้ายนี่ก็เป็นของตกแต่งทั่วไปตาม Lazada นะครับตาม Lazada มีครอบไฟท้ายก็จะเป็นสีดำนะครับ Lazada เหมือนกันนะ <laughs> ไม่มีอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรเยอะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตให้ทุกท่านดูกันแล้วกันนะครับอัปเดตให้ทุกท่านดู นี่นะฮะ แต่ผมใช้ Profender มาก็เข้าปีที่2แล้วมั้งปีแรกปีที่2ละปี2ก็ถือว่าโอเคนะครับโช้คยังไม่มีปัญหาเพิ่งมาเปลี่ยนสปริงนะครับตอนแรกเนี่ยมัน ที่ใส่สปริง TGM ตัวสีเทาอะครับมันไม่ได้รองรับตัวกันชนนะครับสำหรับรถ NA เดิมๆยก2เฉยๆที่ไม่มี ภาระกันชนหน้าวินหน้าเนี่ยตอนนั้นดีเลยครับพอผมใส่กันชนหน้าวินหน้าไปแล้วเนี่ยหน้ามันยุบลงนะครับมันยุบลงก็ทำให้หน้าทิ่มหลังโด่งนะข้างหลังผมยก2นิ้วนะครับลืมบอกไปนะมันก็จะเป็น feel ลักษณะอย่างนี้สูงๆหน่อยโยงๆหน่อยนะฮะ นี่ ลงตัวสุดๆลงตัวสุดๆนะไปได้นะครับไปได้เท่าที่ไปได้นะครับ ส่วนมากผมจะไปกับกลุ่มที่เขาเล่นคานพวกเพื่อนก็จะมีคานกันเยอะนะครับผมก็จะกับพี่หนุ่ม2คนที่เป็นปีกนกนะครับแล้วก็คันสีน้ำเงินของช่างเกียรตินะครับ vigo สีน้ำเงินที่เป็นปีกนกนะ3คันเท่านั้นเอง <laughs> ที่เหลือก็เป็นคานหมดไปได้เท่าที่ไปนะครับไปไม่ได้เราก็จอดนะไม่ต้องไปซีเรียสมันนะ ตอนนี้ก็สเต็ปยก2ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้น่าเกลียดนะครับไม่ได้น่าเกลียดแล้วก็คันเร่งไฟฟ้านะครับผมใช้ของ Dido นะครับก็ใช้มา3ปีละก็ไม่มีปัญหาใดๆนะครับตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ เจ้า Triton มีอะไรอีกนะครับท่านใดเดี๋ยวผมกำลังดูอยู่นะฮะปัญหาของรถที่ใส่กันชนแต่ง นะกันชนแต่งก็คือไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยว บางค่ายก็จะผมไม่ได้โจมตีนะครับบางค่ายของแบรนด์ ไทยเราเนี่ยมันจะ ไฟเลี้ยวมันนิดเดียวนะครับมันมองไม่เห็นเวลาหน้าตรงอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตัวนี้สว่างโล่เลยนะฮะของ Iron Man นี่รับประกันเลยว่าสว่างจริงๆนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยก็ได้นะ อันนี้คือหันหน้าเข้าแสงเลยนะ อึ๊บ เนี่ยฮะ เพราะว่าอะไรครับหนึ่งถ้าเป็นกันชนที่ทั่วไปเนี่ยครับของงานไทยที่ส่งออกเนี่ยก็คือว่า ไฟเลี้ยวเขาเนี่ยมันจะเล็กใช่ไหมไฟเลี้ยวเขามันจะเล็กทีเนี้ยแล้วมันเฉียงเขามองมุมอย่างเงี้ยมันเห็นชัดเห็นไหมครับมันจะสว่างชัดเจนเลยนะเนี่ยสว่างชัดเจนเลยแต่ข้างหน้าตรงนะครับหน้าตรงจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยเห็นไหมครับ สว่างดีเลยนะอันนี้ตอนกลางวันนะครับแดดส่องเลย เห็นไหม แล้วทีนี้ผมไม่มั่นใจอีกผมก็เลยปกติด้านข้างมันก็จะมีตัวนี้เนาะกระจกมองข้างเนี่ยครับเมื่อโดนแสงกลางวันมันมองไม่ค่อยเห็นหรอก LED เล็กนิดเดียวเห็นไหม ผมใส่นี่เพิ่มนะฮะใส่ไฟแก้มตัวนี้เป็นของ vigo นะครับผมเอาของ vigo มาใส่ <laughs> เห็นไหม เอาไฟแก้มของ vigo มาใส่ ก็ดูดีแล้วก็สว่างเห็นไหมมันสว่างกว่ากันเยอะเลยนะครับฝั่งนี้มันมืดหน่อยดูฝั่งที่มันสว่างหน่อยนะครับนี่นะฮะมันก็จะสว่าง เพราะอะไรนะครับบางทีมอเตอร์ไซค์ชอบมุดซ้ายมุดขวามาอย่างเงี้ย กระจกมองข้างมันก็ไม่ค่อยได้สังเกตมันก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ใช่ไหมเอาไฟนี่เพิ่มเข้าไปอีกนะ มันก็โอเคนะด้านข้างอะไรมันก็เห็นชัดเจนดีนะครับ เห็นไหม คือผมเน้นก็คือว่า กัน จริงๆแล้วผมไม่กลัวชนนะผมบอกตรงๆผมมอไซค์รถยนต์ผมไม่กลัวอยู่แล้วการชนเนี่ยผมกลัวโดนคนเหยียบคนเหยียบอะไร มันคุยกันยากนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุชนรถกับรถนี่มันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็น รถเราไปเหยียบคนเนี่ยไปชนคนเนี่ยมันจบยากนะครับทั้งๆที่เราเป็นฝ่ายถูกก็ตามมันก็ยากอยู่แล้วแหละผมเลยต้องใส่ไฟเลี้ยวด้านข้างนี่อีกตัวหนึ่ง นะฮะเดี๋ยวทีนี้ผมกำลังจะมองหาอยู่ว่าจะหาไฟ อีกสักคู่หนึ่งนะครับจะเป็นไฟตาแมวอ่ะ เป็น LED สปอร์ตที่มันสว่างๆหน่อยนะครับมาเจาะใส่สักจุดหนึ่งใส่ด้านหน้าหรือบางทีอาจจะเอาตัวนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะทำเล่นๆ เอาไฟสปอร์ตไลท์เป็นไฟเลี้ยวเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่มีปัญหานะตั้งแต่ใส่มาเป็นปีแล้วเนี่ยก็เขาก็มองเห็นชัดเจนดีนะครับเพราะว่าไฟเลี้ยวดูสังเกตเห็นไหมครับ นี่กลางวันนะกลางวันนะ ชัดเจนดีนะครับของ Iron Man นะ ถือว่าโอเคเลยนะครับราคาก็ไม่ได้ต่างกันกับนะครับ Iron Man Hammer เปียกเนี่ยราคาไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ว่าทำไมผมเลือกตัวนี้เพราะว่าหนึ่งมันผมมั่นใจใน เซนเซอร์นะครับระบบวางจุดเซนเซอร์ต่างๆเนี่ยมันเป๊ะนะครับไม่ค่อยเพี้ยนนะครับไม่เพี้ยนเพี้ยนน้อยนะเพี้ยนน้อยสำหรับไอรอนแมนเพราะว่าหนึ่งมันมีงานวิจัยระดับโลกนะครับมันเขาเรียกมันผลิตที่ไทยจริงนะครับ นะเดี๋ยวนี้เห็นรู้สึกว่าครับผมจะไม่ผิดครับผิดยังไงต้องขออภัยนะครับว่าไอรอนแมนเนี่ยผลิตที่ไทยแล้วก็ส่งออกเนาะแต่ว่างานวิจัยต่างๆเนี่ยเขาผลิตวิจัยจากประเทศนอกนะครับแล้วก็อายุการผลิตของเขาเนี่ยมันยาวนานมากกว่าแล้วก็ประเทศนอกเขายอมรับมากกว่านะมันก็จะมีไม่กี่แบรนด์นะมี TJM มี Iron Man มี ARB เนาะที่น่าไว้ใจหน่อยนะครับแล้วก็งานนี่แข็งโป๊กจริงๆนะครับ มันเป็นเหล็กปั๊มแล้วมันแข็งจริงๆผมยอมรับว่ามันแข็งจริงๆนะครับลอง ในกลุ่มผมมีทุกยี่ห้อไงผมก็เลยรู้ว่ามันเป็นยังไงยังไงนะครับทุกงาน มันต่างกันนะครับต่างกัน ทรงอาจจะไม่สวยบอกกันตรงๆนะครับทรงของเจ้า ไอรอนแมนเนี่ยไม่สวยดูแก่นะครับดูแก่ มันไม่เร้าใจเหมือนแบรนด์ใหม่ๆออกมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิด ไฟ ฉุกเฉินก่อนนะฮะไฟผ่าหมาก นะ ทรงอาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่ามันใช้งานได้จริง ดึงกระชากดึงอะไรมันวินมันมีถาดวินมารองรับแล้วหนาตึกอะไรตึกมันเยี่ยมมากนะครับมันเยี่ยมมากผมบอกไม่ถูกคุณต้องลองเองนะแล้วคุณต้องลองสัมผัสนะครับบอกตรงๆว่าทำไมผมเลือกใช้ที่เป็นไอรอนแมนแต่ช่วงล่างเนี่ย ผมชอบ Profender นะครับแต่ผมยังไม่เคยลองไอรอนแมนนะ ไม่ได้ว่าโจมตียี่ห้ออื่นนะครับผมไม่เคยลองยี่ห้ออื่นแต่ผมใช้ Profender มาเนี่ยก็ถือว่าจบอยู่สำหรับตัวผมนะครับจริงๆแล้วช่วงล่างเนี่ยมันแล้วแต่คนเลยนะแล้วแต่ความชอบว่าเราชอบแบบไหนนะครับชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันแล้วแต่คนเลยนะครับตัวสำหรับเจ้า โช้คอัพนะครับ บางคนชอบยี่ห้อ Fox บางคนชอบยี่ห้อไอรอนบางคนชอบ GJM บางคนชอบ ARB ก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่กำลังเงินนะพูดกันตรงๆนะครับแล้วแต่กำลังเงิน มาอัปเดตก็ไม่มีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับคันนี้ก็ใช้งานปกตินะใช้งานปกติระบบเบรกผ้าเบรกยังอยู่เหมือนเดิมยังใช้ของเดิมอยู่จานเบรกใช้ของเดิมนะฮะเครื่องยนต์ไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับมีท่อไอเสียแค่เดินตรงนะครับแล้วก็มีหม้อพักหน่อยเพราะว่ามันเกียร์ออโต้นะครับ เป็นท่อสแตนเลสเดินตรงหน่อยให้มีเสียงพอได้คำรามเหมือนเขาหน่อยนะครับแล้วก็มีกรองอากาศแต่งแค่นั้นเองเครื่องยนต์ไม่ได้ไปยุ่งนะครับผมเน้นก็คือด้านเดิมๆไม่อยากไปแมปกล่องไม่อยากทำอะไรให้มันเหนียวๆไว้นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่อยากไปยุ่งเครื่องยนต์เพราะว่ามันยังอยู่ในการรับประกันอยู่นะจ๊ะ นี่นะครับ ภายในไม่มีอะไรนะภายในเดิมๆนะครับกระจกมองข้างก็เป็นฝาครอบเป็นลายอย่างนี้ เป็นฝาครอบ ลาย Kevlar นะครับตอนนี้ลายรอบคันละ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนสีแล้วเนี่ยว่าจะเคลมเปลี่ยนสีละตอนนี้นะครับคิดว่าอยากทำเป็นสีแลมโบนะ ทำเป็นสีเทาแลมโบ คันเดียวเลยมันจะดูโหดมากๆนะครับโหดมากๆเทาแลมโบเลยนะเทาสีพื้นนี่แหละนะ <laughs> นะมันก็เลยในเล่มมันก็ไม่ได้เปลี่ยนสีนะครับในเล่มก็ไม่มีปัญหาเปลี่ยนสีเป็นอะไรเลยก็ถือว่าโอเค นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับนี่นะฮะ สวยงามสวยงาม ส่วนด้านหลังที่ใส่ข้อผมเอาออกนะครับเพราะอะไรนะครับบางท่านถามทำไมถอดออกหนึ่งมันกินน้ำมันมันหนักนะครับเต็นท์มันก็หนักนะครับทั้งออนนิ่งแล้วก็ใส่ถาดหลังคาด้วยเนี่ยมันก็โต้ลมมันทำให้กินน้ำมันนะครับกินน้ำมันส่วนการกินน้ำมันมาคุยกันเรื่องกินน้ำมันนะครับ ใส่ยางนี้ใส่ชุดแต่งแบบนี้มันกินน้ำมันมากขึ้นไหมนะครับ หนึ่ง กินแน่นอนนะครับกินแน่นอนหนึ่งใส่ยางนะครับยางใหญ่ขึ้นน้ำหนักมากขึ้นก็ทำให้กินน้ำมันมากขึ้นนะครับจากแต่เดิมรถเดิมๆที่ออกจากโรงงานเนี่ย ผมใช้อยู่ประมาณ11โลลิตร12โลลิตรได้นะครับถ้าเป็นขับ4วิ่งยาวๆก็10โลลิตรนะครับแต่เมื่อใส่ชุดแต่งนี้ไปแล้วนะครับใส่ล้อนี้ใส่ชุดแต่งอย่างเงี้ยไปน้ำหนักมันเพิ่มขึ้นตอนนี้ก็อยู่รวมเต็นท์นะตอนแรกที่ผมใส่เต็นท์ลงไปเนี่ยครับ น้ำหนัก น้ำหนักรวมเต็นท์เรียบร้อยนี่2ตัน8นะครับ2ตัน8เอาเต็นท์ออกก็หักออกไปประมาณ100โล นะเอ้ย120โลนะครับก็เหลืออยู่2ตัน2ตัน6กว่านะครับ2ตัน6กว่า ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องนะครับหนักเอาเรื่องเพราะว่ามีแต่ของ กันชนหน้าก็หนักกันชนหน้าก็4คนแบกกันชนท้ายก็4คนแบกถาดล่างก็2คนแบกอย่างเงี้ยมันหนักแต่บันไดข้างนี่คนเดียวแบกได้เพราะมันไม่ได้แข็งแรงมากมายอะไรเพราะมันเป็นของทั่วไปนะครับ 3-4 พันบาทประมาณนี้นะครับเนาะการกินน้ำมันตอนนี้เหลือ อย่างวิ่ง safe safe เลยนะ วิ่งในเมืองธรรมดาวิ่งไม่เกิน100เนี่ยอยู่ประมาณ มีเห็นอยู่8กว่า9นะครับ9ต้นนะครับ 9.0 9.1 มีเห็นนะครับแต่ตราบใดที่เหยียบเกิน120เอ้ย110 ขึ้นไปนะครับ มีเห็น 7.7.5 7.6 นะครับกิโลเมตรต่อลิตรนะกิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็ถือว่ากินน้ำมันอยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านใดที่ชอบการแต่งลักษณะอย่างนี้นะครับแน่นอนนะครับล้อมันใหญ่ขึ้นน้ำหนักมันมากขึ้นแรงเหวี่ยง มันต้องใช้แรงเหวี่ยงแรงกระชากในการออกตัวมันมากขึ้นก็ต้องทำใจนะครับทำใจจริงๆแล้วเขาแต่งสายลุยเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมันอยู่แล้วเนาะ <laughs> ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการอัปเดตนะครับอัปเดต เจ้า Triton ของผมคันนี้นั่นเองนะจ๊ะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตให้ทุกท่านให้ FC ทุกท่านดูชมนะครับว่าผมแต่งอะไรไปบ้างนะครับน้องก็ไม่มีอะไรแต่โปรเจกต์ต่อไปก็คืออยากใส่ winch หลังนะอยากใส่ winch หลังมีอะไรเหลือ winch หลังเหลือ สายเลียวนะครับแต่สายเลียวยังลังเลอยู่ว่ามันใส่สายเลียวมันดูแก่นะรถมันทรงโค้งทรงมนมันไม่ค่อยถ้าใส่สายเลียวไปแล้วมันจะไม่ค่อยสวยยังไงนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันยังไงอยู่เดี๋ยวก็ไม่แน่นะครับไม่แน่เพราะว่าไปสอบถามร้านถ้อยเสียออกแบบให้เขาดูเรียบร้อยแล้วอาจจะเร็วๆนี้อาจจะมีไส้เลียวก็ได้นะครับแล้วก็มีวินหลังนะครับเนาะก็ตอนนี้มีล้ออีกชุดหนึ่งนะครับลืมบอกไปนี่นะครับนี่ก็มีล้ออีกชุดหนึ่งนะครับเป็นล้อตะขาบ ก็เตรียมไว้เอาไว้ลุยโดยเฉพาะนะฮะนี่นะครับล้อตะขาบตัวนี้ก็จะเป็น เบอร์ยาง33นะครับ10 นิ้ว 10.5 นิ้วนะครับขอบ 16 LT นะครับตัวนี้ยางยังใหม่ๆอยู่นะครับดอกเต็มๆนะนี่ดอกเต็มๆเลยนะครับ พร้อมล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้มันเป็นล้อแบบเขาผ่ามานะมันล้อมันไม่ค่อย work เท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็ซื้อมานะครับซื้อมา 25,000นะครับซื้อมา 25,000ก็ถือว่าโอเคนะครับท่านใดสนใจผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกผมยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ย แต่รับรองว่ามันสั่นแน่นอนนะฮะท่านใดอยากเอาไปลุยก็ขายต่อนะครับ ผมขอกำไร1,000เป็น 26,000ก็แล้วกันไม่รวมค่าขนส่งนะท่านใดสนใจก็ add ไลน์ผมถามมาได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ 0897229744 นะครับนี่นะครับสภาพกิบทุกเส้นนะครับทุกเส้น เดี๋ยวดูปีให้นะครับ ปีมันดูตรงไหนวันนี้ เดี๋ยวหาแป๊บแป๊บหาแป๊บหาแป๊บ ปีไม่เห็นว่ะ ไม่รู้อยู่ไหน ปีไม่รู้ก็แล้วกันนะครับปีไม่รู้ก็แล้วกันเพราะว่าแต่ว่ายางยังนิ่มอยู่นะครับยางยังนิ่มอยู่แล้วก็ยางยังนิ่มอยู่นะครับแล้วก็ยังหนายังเหลือเยอะนะครับ นี่ นะยังกลิบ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 ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ 089-722-9744 ชุดนี้ผมเอาไว้ลุยเฉยๆ ไม่ได้ใช้วิ่งทางเรียบทำอะไรนะครับ มันยางสามสาบเนาะแล้วก็มันเป็นยางตะขาบนะมันไม่ค่อยเหมาะกับทางเรียบเท่าไหร่นะครับมันไม่ค่อยเกาะถนนบอกตรงๆนะครับยิ่งเจอฝนยิ่งโอ้โหต้องระวังเลยนะฮะก็เลยใส่ตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับเวลาไปลุยก็ค่อย เปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนอยู่ที่ สนามเลยนะครับ สมมติว่าจะไปลุยป่าลุยอะไรก็ไปพกไปด้วยแล้วก็ไปเปลี่ยนที่นู่นนะครับเนาะก็ไม่ได้ยากแล้วก็มีบล็อกไฟฟ้าอยู่แล้วแล้วก็ยิงปั๊บแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับมาหลงแมลงก็มีเอาลิฟต์แยกเสียบเข้ากันชนอย่างเงี้ย นะครับช่องลิฟต์แยกเรามีนะครับไอรอนแมนมีช่องเสียบลิฟต์แยกนะ นี่นะฮะก็ถือว่าโอเคนะ เสียบเข้าไปแล้วก็ยกขึ้นปั๊บปั๊บก็เปลี่ยนแป๊บเดียวนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อๆไปคลิปต่อๆไปก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย